เพิ่มเติมอีกก็ประกอบไปด้วย 1 คือการยกระดับทักษะการเรียนรู้สื่อออนไลน์ที่ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั้งที่มาร่วมงานแล้ว โดยในปีแรกเนี่ยเราได้ดำเนินการภายใต้โครงการที่ชื่อว่าวันตำบลวันดิจิทัลชุมชนดวงใจ ซึ่งในปีแรกครับเป็นดำริของท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านประทักษะเข้มข้นก็เราจัดไปเมื่อวานนะครับสำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกเรามีเป้าอยู่ประมาณ 1,100 ราย ปัจจุบันก็มีคนเข้ามา ร่วมยกระดับทักษะแล้วประมาณ 150,000 บาท 250 ทุน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เราได้มีการรถโชว์ไปหลายพื้นที่แล้วนะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านสู่กิจกรรมโครงการ1ตำบล1ดิจิทัลด้านอุตสาหกรรมในจังหวัดระยอง วันนี้ได้มาคลุกคลีกับทางเกษตร ก็ได้ยินได้ฟังได้รู้ เป็นการดีนะครับที่ในการที่ให้ทางจังหวัดอย่างน้อยเนี่ยผู้บริหารได้มารับรู้ว่าตอนนี้ ทำให้รายได้ต่อหัวมันสูง แต่เกษตรเราก็ทิ้งไม่ได้ เกษตรก็เป็นสาขาเป็นขาหนึ่ง
และขอเสียงปรบมือกับกิจกรรม Accelerate Digital Agriculture ครั้งที่ 9 and Pitching Day ภาคตะวันออกจังหวัดระยองภายใต้โครงการวันตำบล One Digital OTOP Season 2ค่ะ นะคะ
นี่นะคะโอเคค่ะ
กล้องหลังค่ะ
1 2 3รูปนะคะ1 2 3
เดี๋ยวขอข้างหลังด้วยนะคะ
พร้อมแล้วบอกนะ ผมปิดรอปิด
แล้วก็ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเป็นการประกันทองให้กับทางที่ผู้จัดการให้ใช่ครับพอเขาได้ GI ปุ๊บเนี่ย ที่เขตนี้เข้ามาขายไม่ได้แล้ว ครับอันนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้บอกว่าอันนี้นะอยู่ในพื้นที่จริงๆใช่ครับเพราะว่าข้ามเขตข้ามจังหวัดนี่คือไม่ได้
วิธีการคือว่าทำเรื่อง ครับเขาเป็นคนที่พิจารณาว่าจะเอาเรื่อง
IoT นะครับ ก็มีทั้งนอกโรงเรือนในโรงเรือนแล้วก็ไฮไลท์ของงานเลยครับเรามีโรง ไซส์เล็กเป็นไซส์2 คูณ 20เป็นโรงเรือน
นะครับก็จะมีส่วนที่เป็นเรื่องของปัญหาในเรื่องของรอบในการปลูกด้วยครับ การที่จะมา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านกัญชัยเทพวรชัยท่านผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐท่านทอดสดผ่าน Facebook Fanpage ดีป้าไทยแลนด์ค่ะวันนี้ดิฉันประภังกร กรสืบสกุลนะคะขออนุญาตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการในวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านค่ะโดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้าเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนยกระดับทักษะด้าน Digital Agriculture รวมถึงคุณภาพชีวิตให้แก่กลุ่มเกษตรกรนะคะให้แก่การเกษตรอย่างระยะยืนยาวและยั่งยืนค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะกิจกรรมนะคะจะมีผู้ที่
การเรียนรู้ทักษะเทคโนโลยีเพื่อการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพในท้องถิ่นเป็นเรื่องสำคัญมากในโลกอนาคตนะครับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเราคิดว่าเราไม่ได้เป็นคนคิดแทนทำแทนทำให้